นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ ยี่สิบสอง ยิ่งง่ายก็ยิ่งยาก ตามกระบวนการปกติควรแช่ใบเมเปิลและผลิตภัณฑ์เหล็กไว้หนึ่งวันจะดีที่สุด แต่เฉินชงไม่ต้องการรอนานขนาดนั้น เขาเพียงต้องการทำความคุ้นเคยกับกระบวนการผลิตในปัจจุบัน และวางรากฐานสำหรับการใช้ส่วนผสมที่ดีขึ้นในอนาคต ใบเมเปิลที่ลำบากที่สุดพร้อมแล้ว ดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือจัดการกับข้าวเหนียว หญ้าสีแดงและสีน้ำเงินและหญ้าดอกไม้สีเหลือง การเตรียมส่วนผสมเหล่านี้ค่อนข้างง่าย แบ่งข้าวเหนียวออกเป็นห้าส่วนแช่น้ำหนึ่งส่วนแล้วพักไว้ จากนั้นสับโกลเด้นรอดแล้วใส่ลงในหม้อที่สะอาดเติมน้ำแล้วนำไปต้ม เป็นที่น่าสังเกตว่าอย่าเติมน้ำลงในหม้อมากเกินไป แค่ให้ครอบคลุมพื้นผิวพืชเท่านั้น เพื่อไม่ให้สีและรสชาติของก้านทองคำเจือจางมากเกินไปเนื่องจากน้ำมากเกินไป เมื่ออุณหภูมิในหม้อลดลงถึงจุดที่ไม่ร้อนจนสัมผัสได้ ให้ถูใบด้านในให้ละเอียดเทน้ำที่กรองไว้แล้วลงไปผสมแล้วปรุงอีกครั้งน้ำสีเหลืองที่ได้สามารถใช้เป็นสีย้อมได้ Red Blue Grass ได้รับการปฏิบัติในลักษณะเดียวกับ Yellow Grass สิ่งเดียวที่คุณต้องใส่ใจคือคุณต้องไม่สับสนระหว่างหญ้าสีแดงและสีน้ำเงินมิฉะนั้นสีย้อมที่คุณได้รับในภายหลังจะกลายเป็นสีกระดำกระด่าง เมื่อเตรียมสารละลายสำหรับย้อมสามชนิด ได้แก่สีเหลืองสีม่วงและสีแดงและอุณหภูมิของน้ำอุ่นขึ้นคุณสามารถนำข้าวเหนียวที่เหลือสามส่วนจากสี่ส่วนที่เหลือใส่ลงในสารละลายย้อมเพื่อแช่ไว้ สิ่งที่ลำบากที่สุดของข้าวเหนียวห้าสีคือใช้เวลานานเกินไปข้าวเหนียวทุกสีต้องใช้เวลาแช่มากกว่าสิบชั่วโมงจึงจะเหมาะสมที่สุด เฉินชงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้หากอาหารอันโอชาแบบดั้งเดิมนี้มีรสชาติดีหรือได้รับการยอมรับจากแขกก็จะต้องใช้พลังงานและเวลาอย่างมากในการเตรียมงานเบื้องต้นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวจริงๆเมื่อมาถึงอ่างเหล็กที่ใบเมเปิลเปียกน้ำข้างในก็เปลี่ยนสีแต่ไม่ใช่สีดำอย่างที่คิดแต่เป็นสีน้ำตาลอมเทาที่ค่อนข้างขุ่น ฉันเอื้อมมือไปคว้าเศษใบเมเปิลที่อยู่ข้างในแล้วบีบน้ำที่ไหลออกมาจากสารตกค้างมีสีเข้มกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากใช้เวลาแช่สั้นเกินไปและสียังไม่ติดเชื้อเต็มที่ ไม่มีเวลาสนใจมากนักหลังจากหยิบมีดทำครัวที่เป็นสนิมออกมาเฉินชงก็รีบจุดไฟและตั้งหม้อให้ร้อน ความแตกต่างจากเมื่อก่อนคือหม้อที่เขาใช้ตอนนี้เป็นหม้อเหล็กหล่อหม้อประเภทนี้จะใส่ไอออนของเหล็กจำนวนเล็กน้อยลงในอาหารเมื่อปรุงอาหารและเมื่อใช้เป็นเวลานานก็สามารถรักษาโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หม้อใบนี้ยังมีข้อบกพร่องอีกมากมายไม่เพียงแต่จะหนักและหนักเท่านั้นแต่ยังเป็นสนิมง่ายติดหม้อและทำความสะอาดง่ายอีกด้วยดังนั้นในปัจจุบันจึงเป็นเรื่องยากที่จะเห็นมันในครัวของคนทั่วไปส่วนใหญ่เป็นหม้อสแตนเลสหรือหม้อคุณภาพสูงและน้ำหนักเบาอื่นๆ ไฟบนเตานั้นแรงมากและหม้อเหล็กหล่อก็กลายเป็นสีแดงอย่างรวดเร็ว เฉินชงด้วยสายตาที่รวดเร็วและมืออันรวดเร็วปิดไฟแล้วเทใบเมเปิลกักตะกอนและน้ำลงในหม้อหลังจากเสียงน้ำระเหยไปหลายชุดอุณหภูมิของน้ำก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เฉินชงแม่นยำมากเกี่ยวกับอุณหภูมิหลังจากที่น้ำดูดซับความร้อนของหม้อเหล็กได้เต็มที่อุณหภูมิของน้ำก็ถึงระดับมาตรฐานของหน่วยความจำกล่าวคือยื่นมือเข้าไปได้แต่ขยับแรงไม่ได้ไม่เช่นนั้นจะร้อน ค่อยๆถูเศษใบเมเปิลในหม้อ ยี่สิบสาม ครั้งจากนั้นเทน้ำและสารตกค้างกลับเข้าไปในภาชนะก่อนหน้า จากนั้นตั้งหม้อเหล็กให้ร้อนจนสีแดง และทำซ้ำขั้นตอนก่อนหน้า การแปรรูปน้ำย้อมใบเมเปิลเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในกระบวนการหุงต้มทั้งหมด หากผ่านกรรมวิธีอย่างดีข้าวเหนียวที่ย้อมแล้วว่าจะกลายเป็นสีดำ หากไม่ผ่านกระบวนการอย่างเหมาะสม ข้าวเหนียวที่ย้อมแล้วว่าจะกลายเป็นสีเทา ซึ่งส่งผลกระทบโดยสิ้นเชิงต่อการจับคู่สีและรสชาติของข้าวเหนียวห้าสีเมื่อปั้นแล้ว ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่าหากกำหนดมาตรฐานข้าวเหนียวห้าสีไว้ที่ หนึ่งร้อย คะแนน ความสำคัญของน้ำย้อมใบเมเปิลจะคิดเป็น ห้าสิบ คะแนนหรือ หกสิบ คะแนนด้วยซ้ำ ความสำคัญของมันคือความชัดเจนในตัวเอง หลังจากทำซ้ำสามครั้งกรดแทนนิกในใบเมเปิลจะทำปฏิกิริยากับเหล็กที่อุณหภูมิสูงจนได้เฟอรัสซัลเฟตสีน้ำเงินดำ ทำให้น้ำย้อมทั้งหมดค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเทาใสเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ นี่คือเหตุผลที่คุณใส่มีดทำครัวที่เป็นเหล็กลงในน้ำเมเปิลหรือใช้หม้อเหล็กหล่อ เพราะถ้าคุณต้องการได้น้ำย้อมสีดำแท้ คุณต้องมีธาตุเหล็กของตัวเอง เฉินชงประเมินว่าเกือบจะเสร็จแล้วเขาจึงนำเศษใบเมเปิลออกมาและเทน้ำย้อมสีลงในอ่างเหล็กเมื่ออุณหภูมิของน้ำลดลงเล็กน้อย เขาก็เติมข้าวเหนียวส่วนสุดท้ายลงไปแช่ ณ จุดนี้การเตรียมข้าวเหนียวห้าสีเบื้องต้นทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้ว มันซับซ้อนจริงๆ เฉินชงเช็ดมือแล้วหันกลับไปนั่งที่ประตูร้านอาหาร แม้ว่าวันนี้จะเป็นเพียงการฝึกซ้อม แต่ฉันก็ยังต้องรอน้ำใบเมเปิลซึมซับอยู่สักพัก เขาดูเวลาในโทรศัพท์และพบว่าเป็นเวลา แปดโมงกว่าๆ โดยประมาณว่าเวลา เก้าโมงเช้าข้าวเหนียวจะถูกเอาออกไปทั้งหมดและการนึ่งครั้งสุดท้ายก็เสร็จสิ้น ผู้คนในศูนย์อาหารหลั่งไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็ครองฝูงชนพวกเขาไปกันเป็นกลุ่มเพื่อค้นหาร้านอาหารที่ชื่นชอบ และบางครั้งพวกเขาก็มุ่งเป้าไปที่เฉินชง ถ้าให้พูดให้ชัดเจนคือควรเป็นป้ายที่โดดเด่นเหนือประตู ป้ายใหม่นี้ดึงดูดความสนใจของผู้คนที่สัญจรไปมา แต่ทั้งหมดเป็นเพราะร้านอาหารร้าง ตรงกันข้ามกับร้านอาหารอื่นๆ โดยรอบอย่างเห็นได้ชัด ปากต่อปากไม่ใช่สิ่งที่สะสมได้ข้ามคืน ต่อให้รสชาติดีแค่ไหนก็ต้องใช้เวลาในการหมักอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะรับมันตามมูลค่าที่กำหนดเท่านั้น เมื่อเข้าใกล้ชั่วโมงเร่งด่วนตอนเย็น คนเดินถนนห้าหรือหกคนก็ถูกดึงดูดจริงๆ น่าเสียดายที่เมื่อพวกเขาเห็นคำว่า Today Dish เขียนไว้บนกระดานดำตรงประตูพวกเขาก็จากไปด้วยความโกรธ เฉินชงเข้าใจสิ่งนี้ ถ้าเป็นเขาเขาคงไม่เลือกร้านอาหารเล็กๆร้างที่มีอาหารแค่สองจาน เมื่อเวลา เก้าโมงเช้าเฉินชงก็กลับไปที่ห้องครัวและกรองข้าวเหนียวออกจากสีย้อมทั้งหมด ออก ข้าวเหนียวสีเหลืองย้อมด้วยหญ้าสีเหลือง ในขณะที่สีม่วงและแดงย้อมด้วยหญ้าสีแดงและสีน้ำเงินสีของข้าวเหนียวทั้งสามชนิดนี้มีความชัดเจนมากและการระบายสีก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ข้าวเหนียวขาวไม่ได้ผ่านการแปรรูปแต่อย่างใดและเป็นสีของข้าวเหนียวนั่นเอง ส่วนสุดท้าย เฉินชงมองดูหลายครั้งแต่ก็ยังแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะข้าวเหนียวที่ย้อมด้วยใบเมเปิลยังคงเป็นสีน้ำตาลเข้มและดูสกปรกด้วยซ้ำ หากความทรงจำเพิ่มเติมไม่ได้เตือนเขาว่านี่เป็นเรื่องปกติ เขาคงจะคิดว่าการย้อมล้มเหลว เป็นล่อหรือม้าถ้าดึงออกมาเดินเล่นก็จะรู้ เฉินชงหายใจเข้าลึกๆหยิบหม้อนึ่งออกมาจากตู้ชุบผ้าก๊อซแล้วบิดออกแล้วเกลี่ยบนหม้อนึ่ง ในที่สุดเขาก็ผสมข้าวเหนียวห้าสีกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยอย่างระมัดระวังแล้วใส่ลงในหม้อนึ่ง เพื่อสร้างรูปทรงห้าสีการจัดเรียงสีก็มีความเฉพาะเจาะจงเช่นกัน ตามด้วยสีขาวแดงเหลืองม่วงและเทา การกระจายสีอ่อนและสีเข้มสลับกันทำให้ผู้คนสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างสีอ่อนและสีเข้มได้อย่างชัดเจนสร้างผลกระทบต่อการมองเห็นและเพิ่มความอยากอาหารทางอ้อม แม้ว่าข้าวเหนียวที่ย้อมด้วยใบเมเปิลในปัจจุบันจะมีสีสกปรกขนาดนี้ แต่ข้าวเหนียวที่ย้อมด้วยใบเมเปิลก็จะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหลังจากนึ่งด้วยอุณหภูมิสูง หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วเขาก็เทน้ำลงในหม้อนึ่งวางตะแกรงนึ่งและวางตะกร้านึ่งไว้ด้านบน สุดท้ายปิดฝาหม้อแล้วจุดไฟ เก้าโมงห้านาทีแล้วและจะเกือบจะพร้อมจนถึงประมาณ เก้าโมงห้าสิบ เมื่อเสียงน้ำเดือดดังมาจากหม้อ เฉินชงก็หันไปใช้ไฟปานกลางและคำนึงถึงเวลาอย่างแน่วแน่
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ